เมน จะเล่นแล้วนะเมน จะเล่น ได้โบดเบ็ดจะเล่นเบ็ด
มันจะมีพวกอะไรครับไร้ขอบเขตอะกับ
อยากเล่น
อา ตัวตีเจ้าทะเล
พี่มอนนี่เหมือนเด็กเลย มันเหมือนเด็กมากเลย
เดี๋ยวโอ้ยพี่พี่อยากเล่นเบ็ด เล่นไอ้สัสก็อยากเล่น
ในเวลาเบิกเนตรอุซึมากิซาสึเกะ ชิไน
เฮ้ย
อามาเทรัส เฮ้ย
ไอ้เบ็ดมันเล่นซ้ายเล่นขวาได้เหรอ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ไม่ได้ แค่มันเดินแล้วมันมีแอนิเมชั่นเฉยๆ
ก็เจ๋งดีนะ
เจ๋งดีเจ๋งดี
เอาบอสสองตัวเลย
ไม่รู้อะ
เฮ้ยเอาตายเลย
เฮ้ย
ไม่ว่าจะด้วย skill ผมโลน
เออเออนี่นี่นี่อะไรนี่นี่อะไรอะเก็บได้ไหมเนี่ย
skill ผมยา
เออภาษา
เดี๋ยวมาทำไม skill ผม
เอาดอกไงเนี่ย
ดับไม่ได้แล้วดิเก็บไปแล้วเก็บไป
เฮ้ย เบบี้ฮักนี่
เฮ้ยมีไก่เดี๋ยวเอาไก่ไก่ไปเลี้ยง
อ๋อ มันใช้แล้วมันอมตะนะคุณแบบ
ฮะ
ถ้าคุณไปใช้อาคีคุณแบบจะเป็นอมตะสักแป๊บหนึง อ๋อผมเข้าใจละเพราะเป็นโหมด hardcore ไง บอสอะเลือดถึกขึ้นประมาณสิบเท่าได้
เฮ้ย
เฮ้ย
มียาไหมไม่มียาไหมเนี่ย
ชนะว่ะ
ไม่มีอะเห็นไหมเห็นกล้องแดงๆไหมบอสอันนั้นแหละ skill บอส
ไม่เอากูจะเป็นเกียร์เหรอ โอ้โ
เดี๋ยว
อือ
หตายขี้เหี้ยแบบ ปาตะวัน หนึ่งสองเอานะ
ยังไง
หนึ่งสองสามกระดาษ
I love you ชนะทุกอย่างไป
เว้ย
<laughs>
แบกสักคนไปก็ได้แบกสักคนไปแล้วไอ้คนที่มีเงินจะจะได้ซื้อยาได้
เออ ฉันนี่แล้ว
เออนี่แหละ
ตายแล้ว
อมตะต้องอยู่ในโดเมนตัวเองอะ
เอาละผมคงไม่กล้าใช้แบบผมกลัวว่าเป็นเป้านิ่งหรือว่าอยู่ในวงมันอ่ะ
แค่เขาเป็นอยู่ในนั้นเขาก็จะเป็นอมตะแต่ผมว่าไม่
อู้ก็เตี๋ย
อุ้ย damage สิบห้าวันดูดิตี ตีแรงจริงนะ
จู ว้าจูจ้าจูว้า เคยฟังไหมมัน
ไม่ไม่ไม่
จูจ้าจูว้าจูจ้า
เอ้า
เฮ้ย
อีกแล้วอ่ะเบียดอีกแล้วเบียดอีกแล้วอ่ะ
แล้ว
เย้
แล้วก็โดนต่อ อุ้ยโห เรื่องของโจโจด้วย
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนตัวบั๊กอะไอ้สัส
นี่ไงคนเห็นไหม พระเอกอะยิ่งกว่าพระเอกอีกตัวบักนี่ตัวบักที่ไม่ใช่พระเอกอะ ไปเลยทิ้งพี่มอนเลย มอนวิ่งมาเอง
พี่มันวิ่งไว
ไอ้นี่ไอ้นี่
มาสตาร์ทเครื่อง โคตรไว โอ้ถึงนู่นเลย
อ่ะ
แหม มาแล้ว
โดนเกลียนไอ้เหี้ยกูโดนเกลียนกูโดนลักพาตัวไอ้สัสกูโดนเกลียน อะไรเนี่ย
ไหนวะ
ทำเพื่อเลงกูคู ทำเพื่อเลงกูคู
โอ้ น่ารักเกียดแตก
โอ้กูตก
เอ้า
เอ้ย
ไอ้มันมาแล้ว เจ็ดดาวใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาเป็นว่าเป็นอสูรตัวพี่เหมือนมากเลย
หมดแล้ว
มันเหมือนอสูรมากเลย
ไอ้โมชี เบ็ดพอแล้วเบ็ดรู้เลยว่าไม่ไหวแล้วเบ็ดเข้าใจเยอะ เป็นคนเลย
ไม่ไหวแล้วมันมันเหมือน
คนเลย มันมันเป็น
ไม่ตัวไหนนะ
ดูก่อนดูก่อนก็ได้
เป็นไทโชโร่ช่วยกู
ผมไม่เคยเห็น
ไปวัดเห็นแล้ว ฮาจิโร่
เซิร์ฟเซิร์ฟจะรีใช่ไหมตอนเนี้ย
ไม่ไม่รีอ่ะ มันแค่บอกเฉยๆว่ามันประกาศ แอดมินประกาศ
โอ้โหใช่แล้วเอ้ยไม่กูล่ะ
เอ้า อุ๊ย ใคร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 จะอยากไปเอาอันติไหมของมอสอะอยู่ข้างล่าง ผมพร้อมอ้นว้าผมจะเอา
เฮ้ย
หืม
น้องเขาเป็นโดดลงไปแล้วเหมือนเขาหิว skill บอสเกินไป
เลย
เอามาแล้วมา
เรียกกู เปล่าเหี้ยเหี้ย ออนจะไปกับพี่ไงน้อง
ดูผมด้วย อาโมโตคม
เออ
คนแรงรู้ตอนนั้น
กูบอก กูบอกแล้วอ่ะให้ให้ฝึกหายใจดีๆเราสู้เราสู้จะได้เก่งขึ้นแต่ละคนแม่งเขามีอะไรเหี้ยไม่ได้หายใจนะ
เขา หัวเราะอยู่มันจะหายใจยังไง
เห็นไหมการการใช้ปลาแล้วเสียหมดเลย